มาวันนี้เห็นว่าทนายสายหยุดที่ทำคดีให้กับทนายตั้ม จะออกแถลงการคือไปออกรายการก่อนแล้วมีแถลงการไปด้วยหลายข้อเพื่อที่จะประกาศขอถอนตัวในการทำหน้าที่เป็นทนายให้กับทนายตั้มนะครับ เรื่องนี้เปิดเผยโดยนายปานเทพพัวพงพันธ์ โพสต์ Facebook นะครับบอกว่านี่แหละทนายสายหยุดเนี่ยกำลังจะไปขอถอนตัวประกาศกลางรายการโหนกระแสเลยซึ่งทนายสายหยุดให้เหตุผลว่าเนื่องจากขณะนี้รู้สึกตัวแล้วว่าถูกหลอกโดยเฉพาะจากพยานหลักฐานที่ทนายตั้มเตรียมไว้ให้เป็นพยานหลักฐานเท็จอย่างเช่น สัญญาการว่าจ้างทำแอปพลิเคชันขายสลากออนไลน์เป็นเพียงฉบับร่าง ตอนนี้เอกสารในมือทนายความไม่มีลายเซ็นผู้ใดเลยประกอบกับได้สืบสวนในทางลับพบว่าเฉพาะสัญญาฉบับนี้ ดัดแปลงแต่งเติมแก้ไขจากคอมพิวเตอร์ที่ทำขึ้นภายในสำนักงานกฎหมายของทนายสิทธาหลายครั้งก่อนที่จะส่งมาให้ทนายสายหยุดซึ่งนั่นหมายความว่าทนายสิทธาอาจพยายามปิดบังข้อเท็จจริงเหล่านี้ ทำให้ไม่อาจรับหน้าที่เป็นทนายความในคดีนี้ให้กับนายสิทธาได้อีกต่อไป นี่ก็คือใจความสำคัญที่ทนายสายหยุดกำลังจะพูดหรือให้ข้อเท็จจริงนะครับ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมติดตามข่าวของทนายตั้มเนี่ย
แต่ถามว่าสิทธาให้การ
ก็น่าจะจำได้แหละว่าทนายสายหยุดเนี่ยเคย
พี่หนุ่มกรรชัยไม่ใช่ ไม่ใช่พนักงานสอบสวน
ให้สัมภาษณ์เอาไว้
เขาไม่ได้ให้การ
เมื่อ สิบสองพฤศจิกายนคือก่อนหน้านี้
เขาพูดออกไปแบบนั้นผมก็ไม่รู้เขาคิดยังไงที่ผมตอบแล้วแต่พยานหลักฐาน
คือทนายสายหยุดบอกว่า
เขาเอามาลงทุนแน่นอนแล้วเขา
ถ้า ได้ไปดูพยานหลักฐาน
ไม่ได้ชวน ไม่มีค่าตอบแทนไม่มีการมาชวนว่าจะ
แล้วเห็นชัดว่าลูกความของตัวเองก็คือทนายตั้มเนี่ย
ให้ผลตอบแทนที่อ้อยเท่าไรจะให้พี่อ้อยกี่หุ้นจะคืนเมื่อไหร่ตรงนี้ไม่มี
กระทำความผิด จะไม่รับทำคดีนี้อย่างแน่นอน
ก็เอางี้ดีกว่านะถ้าผมดูแล้วเนี่ยถ้าทาง
อ่ะผมเปิดให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งกับ
ตำรวจหรือพยานหลักฐานเขาเนี่ยครับ
การให้สัมภาษณ์ในวันนั้นของทนายสายหยุดครับ
ชัด ชัด ก็เอางี้ดีกว่านะถ้าผมดูแล้วเนี่ยถ้าทางตำรวจหรือพยานหลักฐานเขาเนี่ยครับชัดนะฮะ ชัด ว่าลูกความผมกระทำความผิดจริงผมไม่รับทำแน่นอน นะครับถ้าผมดูแล้วนะถ้าอย่างที่เป็นข่าวว่ามีอันนั้นมาแตะอันนี้มาแตะเชื่อมโยงอ่ะฟังดูว่าเขาผิดอ่ะแล้วจะให้ผมไปสู้คดีผมคงไม่รับครับเพราะทำคดีแพ้ผมไม่อยากทำ
อ่ะก็เดี๋ยวลองจับตาดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยทางช่องสามเนี่ย
แต่ถามว่าสิทธาให้การ พี่หนุ่มกรรชัยไม่ใช่ ไม่ใช่พนักงานสอบสวน
ที่บอกว่าทนายสายหยุดจะไปพร้อมกับแถลงการสี่ห้าข้อในการประกาศถอนตัวจากการทำคดีกับทนายตั้ม
เขาไม่ได้ให้การ เขาพูดออกไปแบบนั้นผมก็ไม่รู้เขาคิดยังไงที่ผมตอบแล้วแต่พยานหลักฐานของผมเนี่ย
จะมีเหตุผลข้อเท็จจริงอะไรยังไงบ้างนะครับ
เขาเอามาลงทุนแน่นอนแล้วเขาทำคนเดียวไม่ได้ชวน
ครับ
ขณะเดียวกันเพจบิ๊กเรียน
ไม่มีค่าตอบแทนไม่มีการมาชวนว่าจะ
ก็ได้ตามประเด็นนี้ต่อเนื่องนะครับ
ให้ผลตอบแทนพี่อ้อยเท่าไรจะให้พี่อ้อยกี่หุ้นจะคืนเมื่อไหร่ตรงนี้
แล้วก็ทางบิ๊กเรียนเนี่ยบอกอย่างนี้ว่าแฮชแท็กสายหยุดประกาศเทตั้ม ประกาศถอนตัวจากการเป็นทนายตั้มเป็นทนายกับทนายตั้มคดีที่ทนายตั้มเนี่ยโดนพี่อ้อยแจ้งความฐานฉ้อโกงเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาท ให้เหตุผลว่าเหมือนถูกหลอกจากพยานหลักฐานต่างๆที่ทนายตั้มเตรียมไว้เป็นพยานหลักฐานเท็จทั้งนั้นซึ่งก็สอดคล้องกับเมื่อกี้แหละที่ผมบอกนะครับขณะเดียวกันเรื่องของทนายตั้มมันไม่ได้จบอยู่แค่นี้เพราะว่าเงินเนี่ยตอนนี้ที่ถูกเพ่งเล็งเนี่ยนอกจากเงินก้อนใหญ่เจ็ดสิบเอ็ดล้านที่ว่าจะเอาไปพัฒนาแอปพลิเคชันขายสลากออนไลน์แล้วแล้วก็ทางเจ๊อ้อยก็แจ้งความฉ้อโกงเอาไว้แล้วเนี่ยมันมีเงินอีกก้อนหนึ่งที่แยกออกมาก็คือสามสิบเก้าล้านบาทซึ่งเงินก้อนสามสิบเก้าล้านนี่ก็เป็นสาเหตุทำให้นายนุกับนางสาเนี่ยถูกตำรวจจับไปก่อนหน้านี้และทั้งคู่เนี่ยก็เป็นคนสนิทของทนายตั้มไอ้เงินก้อนนี้เนี่ยสามสิบเก้าล้านเนี่ยไอ้ตอนนั้นเนี่ยที่บอกว่าเป็นประเด็นก็คือว่า ทำธุรกรรมทางออนไลน์ให้กับเจ๊อ้อยแล้วก็ถูกพวกสแกมเมอร์เนี่ยมันหลอกมันดูดเงินไปก็เลย ไปบอกกับเจ๊อ้อยเพื่อที่จะขอเงินก้อนนี้ให้เจ๊อ้อยเนี่ยคืนเงินให้ปรากฏว่าการที่จะทำให้มันเนียนก็ต้องมีการไปแจ้งความ
ครับ
แล้วการไปแจ้งความเนี่ยไปแจ้งที่สน.บางซื่อแล้วคนที่มีหน้าที่ก็คือหัวหน้าโรงพักผู้กำกับกับสารวัตรสืบสวนสอบสวนที่ต้องทำคดีนี้เนี่ยทำสำนวนนี้เนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าโดนไปด้วยแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับทางนครบาล มีคำสั่งจากพลตำรวจตรีพัลลภ อแหลมล่ารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เป็นคนที่มาสอบในคดีนี้ผู้กำกับกับสารวัตรสอบสวนบางซื่อนะครับล่าสุดข้อเท็จจริง ปรากฏว่าพฤติการของผู้กำกับสน.บางซื่อ กับพันตำรวจโทสุพัฒน์ที่เป็นสารวัตรสอบสวนสน.บางซื่อ มีมูล ที่ควรกล่าวหาว่า กระทำผิดวินัย คือพอมีมูลมันก็เท่ากับว่าทำให้เชื่อได้ว่า กระทำผิดวินัย ถามว่าทำผิดวินัยอะไรก็คดีนี้ครับที่นุสาเขาไปแจ้งความกับตำรวจ แล้วก็พอไปแจ้งความเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยสารวัตรที่ทำหน้าที่สอบสวนในคดีนี้ก็ปล่อยปละละเลยปล่อยให้เวลามันล่วงเลยผ่านไปจนทำให้พยานหลักฐานในคดีมันอาจจะหายไปถูกเปลี่ยนแปลงไปเหล่านี้แล้วก็เหมือนกับผู้กำกับเองเนี่ยไม่ได้เข้าไปติดตามดูแลควบคุมการทำงาน
ครับ
ของสารวัตรสอบสวนด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยถูกตั้งกรรมการสอบวินัย
อืม
ด้วยมูลหรือว่าด้วยความข้อเท็จจริงที่ปรากฏออกมาว่าอาจจะเป็นไปตามนั้นนะครับนี่ก็คือในส่วนของ คดีคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับทนายตั้มนะครับคำสั่งออกมาเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ